กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่แปดสิบวันที่ยี่สิบตอนที่สอง ที่สิบบทสวดมังคลสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังวะตาสังเกสุหาปิกวิสมิงมหานิหาตาภิกขุสังเกนะสติปัสสหิตเตหิสัมภโยนันตหิตตหิตโรดาหิปเยนะภิกขุติยาโหติภวันตังนะภิกขุตังจาตโกจตุนังสุทานังเทวนังตุโหติกโขภควาสัพพุ สุหาปิกวิสมิงมหานิหาตาภิกขุสังเกนะสติปัสสหิสัมภโยหันตหิตตหิตโรธาหิปยาวินันติตาโหติภวันตังนะ อันอยู่นะพยามปีเยนะภควารุณาวิรัมโลสันติเกวะกตาปิอัตโกปตาเทวตาเลตาปีนามาภะวาอุริโตนะบาหังปริโตตลังบาบาหังวิจาเอวังเวสุตามาเสสุอะยัง ภะคะโตโตโตหังสังโฆตโกตาเทวตาตังวิรันเตอมันตังอะระตังวิขาว เอกาเทวตาวันโตสันติเกอิมังกตังวติยังอายโมจังเทวกายาวัตามังสังจาติอัตโกปลาเทวตาโตสันติเกอิมังกตังวติภิกขเวนัง นางกุจารังนางเอวตาสันติตาสติตโกปตาเทวตาสันติเกอิมังกตังสุตวะจิรังเทวตาวกิรังอิทขัง โอหะตุมาเมตตุตาสิกาวินาจักมาตุตานุตุนาติตโกปตาเทวตาอันโตสันติเกอิมังกตังอปัสสิเยกิเจพุทธังลานังกตาเตนะสาวิจาเทวหะโลสันเทวกยาพินตาติอโตภวาภิกขุอันเตยิเจเตภิกขเวเอสุงสาสุงสันตังเอติสันตังสุนังเตถาปิมาสุงนังอรหันโตสัมมาพุทธาติสัมปิภะคะตังไอตาวะยะระโสสัม อันติเตภิกเขวิเตตังนังอรหันโตสัมมาตาติสัมปิอรหันติสัจเวภะคะตังตังอันติเตเวภะคะตังนังนะมามิกิภิกขเวเทวนังนะมามิกิภิกขเวเทวนังนะมามิสุตตาวุนาติเอตัมมังคะโสสัจจาสุขังโส ทิโลกัมนุสานิมุตตาวิตาเยตพิวังวิตาตังอุตุระนังโลตาตาวิสัทนาวิโสเตนะกาเตโตสาเก เอวกัญญาวิตาเตนะภิกขโบเตระวังหลงตาวินังสุนัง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 เกรุนังสาสุนังสเกรุนัง อามาตุสาตุตังวะลุงสาสุนังสาริกาวินากุมาตตาสาเตเตกัญญาวิตาเตวิกโบตา เอววังที่จะไม่ก็มีงานโสตตาสา กุมภาปริยุตใจที่มันโตยุติมันโตนะโตสันติโนโมทานาภิกรรมนาวิจังโยตาสา ที่มันโตยุติมันโตนะโตสันติโนโมทานาภิกรรมนาสัตตาหิตังสายกานันที่มันโตยุติมันโตนะโตสันติโนโมทานาภิกรรมนาอิจตโตสายกานันที่มันโตยุติมันโต วันนะมันโตสันติโนโมทานาภิกรรมโมนาวิสามิสาสายกานันที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทานาภิกรรมนากุมิโลชัยโกโสเวสานิกาสามิโกสัสสามขาธิป นาทีรัพุสาติวิโรและอิโกโสกัตมิติงังไปยันทิสังราชาเทสสาติกัตปฏิมหาราชาสันติโตพุทธปิตพระเวทมาลาเปนาอิทิมันโตอิติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามนาภิกามุนาเทสันติสังราชาวิโรโสาติกุลปฏิมหาราชาสันติโตพุทธปิตพระเวทมานาปลาอิมันโตอิติมันโตนะโตสันติโนโมทามนาภิกามุนาสัง ปัจฉิมาทิสังราชาโสสาตินังคัปติยังราชาสันติโสพุทธปิสัพพะโพธามานาพลายทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโตโมทามานาภิกามุงนังสมิติวนัง อุจจาระทิสังราชาวิโสสาตินังทิสังราชาสันติโสพุทธปิสัพพะโพธามานาพลายทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโตโมทามานาภิกามุงนังสมิตัง ปุริมาทิสังราโสสันติโต ราชาเป็นอะไรโนสาเวนะปิสาเวเตสันโนทัสสะสากุมาทุสามาเวนผู้เป็นผู้ผู้ผู้จักนะโรจักในเรื่องนัดเพื่อนเพื่อนมา จากเทวดาลีนะโนนะโรราชานะโนตโป อาคูปจิโนเทวะมุโนตตามุญโนกันนานากูสาสาเรสาสาพระอากูยกาวิกานุนาสากูยโสเรสมันโสโสกาสมิตึงนากุมาชาสานาปิยาจาปักกิ่งวิชาวิชาเทวนาปัตวาอิสราสุปนาอิติสังนังวตานังสติตุนโตยโสนิสังสังนโรยังชิตาวิริยตเวมัปนังจุตาวินังเสตมันโตนะโรนิโรสุราสุราสติจาสวะกาสมุตติตนังสเปโรนาสุจารังเสโรนานาทิคุณังสมิติงวนังอาโคเทวาตปริเตโชนามุนาเทวาโสสาสามุนานานุปริกายามานิมันโตวิติมันโตนะมันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามุนังสมิติงวนังเวนุเทวาอุมาจุลาลุกาเทวาลุกาลุกาเทวาลุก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 ากูลุกาลุกาเทวาลุกาโดสเสเทกายาสเปนานันนิเรื่องโตสติมันโตนะมันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามุนังสมิติวนาลกูตาปูเทวามุราลุกาจักุมาลุกาลุกาธรรมาลุกาลุกายาลาลุกาลุกาเทกายาสเปนานันทิมันโตติมันโตนะมันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามุนังสมิติ ธรรมนาอนุสามสาวิตาลุกาอากูอากูโนติกาอากูโนเทวาลุกาลุกาอากูเทวาลุกายาสเปนานันทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามุนังสมิตินังธรรมนากมุนาอากูลุกาลุกา มันก็ที่โตแล้วจะวินาวิกาเทกายาเพนานันนิที่มันโตทิมันโตนะโตสันติโตโมทัมมานาภิกามุนังเกมิยาลุตายามากันนะจุโรวิยานาโนยาสานิมราติโตอากูละอากูปนุตาสติเทกายาเพนานันนิที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโตโมทัมมานาภิกามุนังมิติงสันติเทวิยาตาเพนานันติระอากันตุเยตินิเรรุนังคัง โอตานิรังสเกโรนังจะตมาติตังสุปรามิตโตปุตตาอิมโตสหสังฆังอุสิโตจัสโสกัตมิติงวนัง สหสมโกนาวินังวินันโตวิยโตตาสิตาอากูปัญญาโตติจาปัญญาสิยาโตเตจะสัพเพเตติเตวิวัตเตกิปัตตมะริยาริตันตามะระโมพระนางติตามานุสาเจ้าโลสนัง ชาวรังรังโกเวนะโตติตังโลาลายามาตมะตะโตเกระเตเตวิชานาภิกโวเตตามะกมุงตุรารุนังวิหามังเตสังวริยยุงสัมเปรินานังโนอนติวินติเตนะ เนสุตตาติ